Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมนาย Pop Xman ก็อยู่ในเกม Dino Bash นะครับ เราจะมาทำสงครามกันอีกแล้วนะครับ ตีกันเพื่อแย่งชิงอาณาจักรนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ก็ มาดูกันซิว่าวันนี้ไดโนเสาร์ของเราจะเอาชนะคนยุคมนุษย์ถ้ำหิน <laughs> อะไรประมาณนี้นะเข้าไปเลยกันนะครับ เอาละครับเราก็เข้ากันมาแล้วนะ ผมก็ขอรับรางวัลประจำวันก่อนนะครับผม <laughs> ผมก็เล่นถึงด่านที่ 12 นะอุ้ยได้3เพชรเลยอ่ะโอ้ยดีจะจัด <laughs> อ่ะเข้าไปเลยนะครับ ด่านที่ 12 นะครับ เอาละครับ ผมก็จะสอนเล่นอะไรวะ ฟังมันหน่อย <laughs> ฟังมันหน่อยนะครับอ๋อมันให้ใช้ไอเทมว่ะทำไมอ่ะไม่กดใช้ไม่ได้อ่ะใช้ก็ได้โอ้ยเป็นลูกบอลยักษ์กิ้งไปเลยโอ้โหมึงรู้นะเนี่ยโอ้ยแจ๋วสุดๆแอะ <laughs> ตายดังแอะแอะเลยว่ะโอเค รู้แล้วล่ะเมกาบอลใช่ไหม อ๋อให้ใช้ฟรีลูกตะกี้ โถ่แล้วก็ไม่บอกเรา เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ทิ้งใส่มัน นี่ เอาระเบิดไปกิน ปุ้ม เรียบร้อยแจ๋วขอเบาเสียงหน่อยนะครับเสียงดังไปหน่อย อ้าวอุ้ยโอ้โหเต็มเลยว่ะ อุ้ย ไม่ได้เลยไอตัวฮิวนี่อันตรายสุดๆนะครับ เล่นมันก่อน มาเซราท็อปออกมาแล้วครับ ดูซิว่าจะสู้ได้ไหมเอาแรปเตอร์ออกมาด้วยชึบ เอาระเบิดไปกิน โอ้ดูมันลุมตีโอ้โหดูมันลุมตีดูมันลุมตีโอ้โหเป็นฝูงเป็นฝูงนี่โดนไปตัวหนึ่งนะครับไม่ยอมแพ้ผม นี่ ไม่ได้เลยครับผมอุ้ยตายไปแล้วเซราท็อปเรา อะไรวะเนี่ยตูมโอเคมันยังไม่ตายนะครับ อึดว่ะอึดจัดเลยพวกมึงนี่โอ้ยอ้าว <laughs> เดี้ยงไปหมดแล้ววะ <laughs> โอ้ยมีเกาะด้วยตัวนี้อ้าวโอ้โหมันตีทีเดียวนี่ไม่ยอมแพ้ครับนี่ไดโนเสาร์ผมไม่เหลือแล้วเนี่ยหมดเลยเนี่ยหมดสิ้นเลยเนี่ย โอ้ยแล้วเซราท็อปจะไหวไหมเนี่ย ซื้อตัวนี้ออกมาครับ แช่แข็งไว้ตัวหนึ่งก่อนครับ เฮ้ยไอตัวเฟี้ยงๆนี่อันตรายว่ะเอาตัวเฟี้ยงๆก่อนระเบิดลงหัวมัน ตูมเข้าไป แมวหลังมึงไม่มีแล้วแนวหน้ากูก็ไม่มี <laughs> หมดเลยนะครับอ่ะกัดสู้มันโอ้โหกัดสู้มันไม่ได้เลยนี่แช่แข็งไปก่อนตัวหนึ่ง ใส่หัวโอเคเรียบร้อยเฮ้ย เวฟใหญ่แล้วเวฟใหญ่แล้ว เอาแล้วมีตัวหอกด้วย ดุเดือดเลือดพล่าน เอาน้ำแข็งไปกินก่อน งูเผา นี่รอกำลังหนุนเรายังไม่ยอมมาเลยเอาเซราท็อปผมตายห่าไปแล้วโถ่เฮ้ยเอาแล้วระเบิดรุนแรงจะจัด เฮ้ยมีตัวใช้ไฟอีกอะโอ้โห จะโหดไปไหนวะเนี่ย เอานี่ไงใช้ไฟแช่แข็งไปซะเอาชนะง่ายๆซะงั้นนะครับ ผมขอดูเป็น double con หน่อยแล้วกันนะ อยากได้เงินเยอะเอาละครับผมก็เล่นถึงด่านที่13นะครับเข้าไปเลยนะครับผมมาแล้วครับผมถึงที่รกร้างเหมือนเดิมเฮ้ย ยิบหายแล้วทำไมถ้ำมันอยู่ใกล้อย่างเงี้ย ตายแล้ววะ <laughs> ถ้ำมันอยู่ใกล้สุดๆเลยอ่ะโอ้โหแย่แล้วครับผมว่า เอ้ยไม่ดีละมั้งตูมเอานี้ไปแดกก่อนเฮ้ยเพิ่มอันนี้ก่อนไม่ได้ครับเราต้องรอเซราท็อปก่อนนะครับเพราะว่าเป็นแท้งไงเป็นแท้งไงเราต้องมีแท้งก่อนนะครับเฮ้ยมันใกล้มากเลยแล้วอย่างนี้เราจะทันหรือวะเนี่ยเร็วเร็วเข้า เร็วโอ้ยชิบหายแล้วมันมาใกล้แล้วเฮ้ยออกมาเร็วเซราท็อป โอ้ยแย่แล้วครับแย่แล้วอุ้ยผมเพิ่งรู้นะครับว่านี่มันติดพิษด้วยเห็นไหม หัวเขียวเลย <laughs> เถาวัลย์ติดพิษนะครับผมเพิ่งรู้เอ้ยเอาระเบิดไปกินโอ้ยจะไหวไหมเนี่ยหายแล้วโอ้ยโอ้โหพอไหวอยู่ เอานี่เอาไปกิน ออกมา raptor จัดการมันอ้าว เฮ้ย <laughs> ชนะไปแล้วครับโอ้โหงงเลยนะเนี่ย ผมขอดู double con หน่อยนะครับเอาละครับผมก็ถึงด่านที่14แล้วนะแต่ว่าผมก็ยังจะไม่เข้าไปนะครับเอาไปอัปเกรดของกันดีฟ่า <laughs> มีตังค์แล้ว 6,000 แล้วอ่ะ เจ๋วแจม เดี๋ยวอัพตัวไหนก่อนดี อัพตัวไหนก่อนดี นี่เลย raptor นะครับ <laughs> นี่มีเสื้อใส่แล้วอ่ะแจงแจ๋วแล้วก็ไปที่เอ้ยช็อตก็ดีนะ 1,900เอาน้ำแข็งดีไหม อัปเกรดน้ำแข็งเลยนะครับให้โอ้โหมี damage แรงขึ้นกว่าเดิมแจ๋ว เฮ้ยยังเหลือต้อง 2,700 แน่เดี๋ยวก่อนอันนี้ 2,300 ดูไดโนเสาร์ก่อนนะครับ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เฮ้ยอัปเกรดไข่ก่อนดีฟ้า เผื่อบ้านดนตรีนะครับ เลือดก็เพิ่มขึ้นไปครับเหลือตังค์700 <laughs> special ยังไม่มีอะไรนะครับออก ไปครับด่านที่14เฮ้ยตะกี้เห็นภาพตะกี้ผมเห็นภาพหัวมุงแวบๆนะครับ ผมต้องได้ใหม่แน่ๆเลยเอ้ยได้แอปเปิล5ลูกแจ๋ว สอนอะไรวะ <laughs> กูรู้ตั้งนานแล้วสอนอยู่นั่นแหละ <laughs> เอาเป็น20เลยนะจาก5ตะกี้นะครับกดไป อะไรอีกอะ แล้วก็ทิ้งแล้วนี่ไงผมไม่ต้องสอนละมั้งก็ทิ้งอยู่ประจำเนี่ย ทิ้งบุ้มเข้าไปนี่ไงเห็นไหมโถ่เอ้ยไม่ต้องสอนละมั้งมาเซลท็อปจัดการ ชึบแต่แอปเปิลนะครับ มา แล้วก็เอาพ่นเพชร นี่โดนไปหนึ่งปัก <laughs> แล้วก็ raptor ออกมานะครับแช่แข็งมันไว้ซะ แล้วก็เอานี่ลงหัวมันด้วย ตูมเข้าไปเอาตัวน้อยลงมาด้วยมา ไหน โอ้โหมันยาวมันยาวช่วงมันยาวนะครับเอาข้างหลังก่อนข้างหลัง damage เยอะ ตูมเข้าไปเรียบร้อย <laughs> โอ้ยยังไม่เรียบร้อยอ่ะยังมีโอ้ยมีตัวไฟอีกเอาเซราท็อปออกมาอีกตัวนะครับ แล้วก็อุ้ยเสียท็อปเราตายไปเลยโถ่เอ้ย แล้วก็เอานี่พ่นพิษ damage แรงมากเลยนะครับต้องเอาออกมาเยอะๆหน่อยแล้วก็เอา raptor เอ้ย raptor กูตายไปซะแล้ว อุ้ยโดนลุมอ่ะโดนลุมโดนลุม ไม่ได้แล้วต้องช่วยเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเราทิ้งตรงบุ้มนี้ตรงนี้เลยทีเดียวเอาให้หมดนะครับ ให้มันวิ่งมาใกล้ๆก่อนนี่ตรงนี้บุ้มทีเดียวให้หมดนะครับ ตูมเข้าไปหมดไหมไม่หมดนะ นี่โอ้โหตอนนี้เยอะหน่อยนะครับ ด้านหนึ่งค่อยเยอะหน่อยตัว <laughs> ไม่ใช่กระติดหนึ่งนะครับ เตะท็อปออกมาอีกตัวหนึ่ง จับให้หมดนะครับ อย่าไปเอาไว้ตายไหมหมดแล้วยังอย่างอีกโอ้โหเยอะจริงๆมาพ่นพิษออกมา แล้วก็เอา raptor มาอีกตัวหนึ่ง หมดไหมยังไม่หมดอีกระเบิดคา นี่ระเบิดคาเอ้าได้นิวไดโนเสาร์อะ หัวมงแน่ๆยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดยังออกมาอีกเยอะนะครับเอาแล้วนี่ไงวิ่งมาแล้วครับหัวมง <laughs> ทันไหมไม่ทันมาโถอ้าวสไลด์ล้มไปเลยหายไปเลย <laughs> โอ้ได้เป็นพันแน่อ้าวขอดู double con หน่อยนะครับเอาแล้ว เงินเยอะแยะเลยนะครับ เอาแล้วได้ลัมโบ้มาแล้ว <laughs> ลัมโบ้นะครับไปที่ shop ก่อนนะครับเอาได้อะไรอีกอะได้เพชรอีก โชคดีสุดๆ <laughs> เอาละครับผมก็ได้ลัมโบ้มาแล้วนะอัปเกรดเลยนะครับไม่ต้องคิดมาก อัปเกรดเข้าไป หัวมีเถาวัลย์นะครับ <laughs> แล้วก็เหลือตังค์แค่พันฟาเองว่าไม่พอแล้ว 2,600 ไหนดูมันเก่งไหมความเก่งของมัน โอ้ย damage เยอะจัดๆนะ เฮ้ยแต่เลือดทำไมมีเลือดแค่หนึ่งเองอะหรือว่ากดใช้ทีเดียวแล้วมันก็หายไปเลยหรือเปล่ามันมีเลือดแค่หนึ่งเองนะครับเห็นปะ ไม่น่าไว้ใจเลยวะ <laughs> มีเลือดแค่หนึ่งนี่ไม่น่าไว้ใจเลยแต่ damage เยอะมากเลยนะโอเค มันแบบว่าวิ่งพีชีพเลยปะวะ <laughs> มีสิทธิ์เอ้ยอะไรอะ นี่คือ หมู ไม่เอาอะ <laughs> หมูแบงค์นะครับธนาคาร66 บาทนะครับ เอาไปด่าน15เดี๋ยวเลยฟ้า อ่ะเราก็กลับมาที่พื้นที่รกร้างอยู่เหมือนเดิมนะครับ มา อะไรอะสไปตี้หวานคืออะไรอะอ่ะเออดีเหมือนกันดีเหมือนกัน <laughs> พ่นพิษพ่นพิษเข้าไป อัพนี่ก่อนอัพนี่ก่อนลืมไปเลยโถ่เอ้ย ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน โอ้โหอย่างแรง พ่นไฟได้อย่างแรงลองตัวนี้เอาออกมาก่อนเอ้ยตายหมดซะก่อนแล้วเอ้ยตายหมดแล้วโถ่เอ้ย ตายหมดแล้วตายหมดแล้วโอ้ยยังออกมาเรื่อยๆดูตัวพุ่งมงเป็นยังไงครับมงโอ้ชนโอ้ยอ้าวแล้วก็หายไปเลยจริงๆด้วยอย่างที่ผมคิดเลย <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยดูท่าแล้วนะครับ <laughs> นี่ระเบิด2ที ให้มันรู้กันไปอ้าวตาย อ่ะจบแล้วอะโธ่เอ้ย โอเค ได้ Mega Ball นะครับ เอาละครับผมก็ถึงด่านที่ 16 แล้วนะ ก็เข้าไปเลยนะ อ๋อ จัดทีมไง โอ้โห ผมไม่เอาหัวมงไปอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> ถึงจะเก่งยังไงก็ผมคิดว่า เฮ้ย หรือว่าเอาหัวมงไปดีวะ เอาหัวมงไปแทนไอ้นี่ดีฟ้า เอาหัวมงไปแทนนะครับ เอาไปแทนกิกกี้น้อยของผม <laughs> อ่ะ ไป เน็กครับ อ่ะ มา ทีนี้แหละ เอาหัวมงไว้เป็นไม้ตายนะครับ อู้ คนป่ามันร้องกันนะครับ มาเลย โอ้โห มาถึงก็เล่นตัวแข่งเลยนะครับ ระเบิดไปกินก่อนนะโถ่จะแข่งสักแค่ไหน ตับเข้าไป โอ้โห โลกกระเด็น <laughs> เอาไม่โดน โอ้โห เอ้ย พลาด เฟียงพลาดได้ยังไงวะ <laughs> เอาอีกทีครับ ย้อนเข้าไป ยังพอโดน เอาน้ำแข็งไว้ก่อน เอาน้ำแข็งไว้ก่อน อย่าพลาดนะเว้ย โอเค แล้วก็อีกสักจ้ำหนึ่งนะครับ ตึ้ม เฮ้ย มันมาแล้วว่ามันมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวเราจะเอาหัวมงออกไปจัดการ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ตายแล้วโธ่นี่ ซื้อตัวนี้ ซื้อตัวนี้มาช่วยกันกัดก่อน อย่าไปยอมแพ้นะครับ มา กัดมัน เอื้อ โดนตีเซท็อปเรา โอ้โห โอ้โห damage มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไปช่วยกันกัดก่อน อย่าไปยอมแพ้ นี่ เอ้ย แช่แข็งมันเร็ว นี่ ตาย โอเค ช่วยกัด นั่นแหละ เรามีตัวแข็งอยู่ไม่ต้องกลัว เพื่อนเอ้ย ตรงนี้ฝูงนี้เอาระเบิดไปกินเลยครับ นี่ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ มีแต่คนเยอะอย่างเดียว เอามาเซเราเข้ามาอีกตัวครับ เพื่อมาเป็นแทงนะครับ โอเค ยังไม่ต้องใช้หัวมุงนะครับ ซื้อตัวธรรมดามาก่อนนะครับ พ่นพิษเข้าไป โห พิษแรงจัดๆอะ อะไรก็ทานไม่ได้อะ คิดดู แช่แข็งไม่เร็ว เดี๋ยวแรปเตอร์เราตาย โอเค เอาหินไปก่อน มาแล้ว เซท็อปมาแล้ว รอด้วย โอ้โห แรปเตอร์ก็กัดเก่งนะเนี่ย มาสิ มาสิ นี่เป็นหินเข้าไป แช่แข็งเข้าไป เอาตายก่อนนะเถอะอ้าว ชนะแล้ว แจ๋ว ชนะได้อย่างง่ายดายนะครับ วิสาดผมได้ไปอันหนึ่งแล้วนะ เอาแล้วครับผมก็ถึงด่านที่ 17 แล้วนะ ก็จะ ยังไม่เข้าไปอ่ะ <laughs> อัปเกรดไดโนเสาร์กันดิโถ่เอ้ย อัปเกรดตัวไหนดี 3,500 อันนี้ 2,600 นะครับ 2,600 เหมือนกัน เฮ้ย อัปเกรดอาวุธกันดีฟ้า special ไม่มี โอเค อันนี้มัน 2,300 อัปเกรดอันนี้ก่อน นี่ โอ้โห damage แรงขึ้นเห็นโอเค ไป เข้าไปด่านที่ 17 กันนะครับ เอาอันนี้แหละ เอา gen นี้แหละ <laughs> โอ้ ไกลหน่อยค่อยดีหน่อยนะครับ เพราะไกลนี้รู้สึกไม่ดีเลย <laughs> ผมเดินหน่อยเดียวก็ถึงแล้วนะครับ อ่ะ เอานี้ไปกินก่อน แล้วก็ระเบิดตาม ตาย นี่ทิ้งหน้าป้อมเลยแจ๋วแจม <laughs> แล้วก็แช่แข็ง เอาหินไปกิน อุ้ยโดนแช่แข็งทีเดียวไปเลยอ่ะโอ้โหมันแรงอ่ะ แรงขึ้นแรงขึ้นแจ๋ว อาวุธรุนแรงขึ้นเยอะๆเลยนะครับนี่โอ้ยมีตัวนี้แหละอึดปะเข้าเฮ้ยเอาเซท็อปออกมาก่อนไม่ได้แล้วอันตราย แช่แข็งตัวนี้โอ้โหตายเลยแจ๋วหุ่มมันแรงขึ้นอย่างงี้ ค่อยน่าใช้หน่อย เอาไปช่วยเพื่อนเร็วทุกคน บึ้มไหม บึ้มเรียบร้อยไอ้บ้านี้ไม่ตาย <laughs> ทำไมมันอึดอย่างนี้วะทำไมมึงไม่ตายวะเนี่ยฮะ มึงอึดเกินไปละ แช่แข็งมันยังไม่ได้แช่เลยนะมันตายไปก่อนเลย นี่เรียบร้อยโห สรุปว่าผมต้องเป็นคนจัดการเองทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ไดโนเสาร์ผมไม่ได้จัดการเลยนะ อุ้ยโห damage เยอะมากๆตัวนี้ ไม่ได้อุ้ยตายเลยดู ตายอย่างแบบไม่น่าเชื่อ คนทุบตะเออนี่ให้มันรู้ซะมั่งระเบิดเราเป็นไง ฮะพวกนาย นี่ให้มันรู้จักซะมั่ง ถือออกมาเออตาย <laughs> เฮ้ยไอ้ไฟหุ่มถือคบเพลิงมาเลยนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้การละ ซื้อออกมาซื้อมาซื้อมา ซื้อมาอุ้ยโหแย่แล้วแย่แล้วไม่มีตัวแทงแล้ว โอ้แช่แข็งถูกตัวหน่อย ไอ้ตัวนี้ก็ตีแรง เอาระเบิดไปกินกัน เร็วๆเข้าเร็วตูมดีแจ๋ว อ่ะมา เอาเซท็อปออกมาก่อนไม่ได้แล้วอันตรายนี่โอ้โหไอ้ตัวนี้ไอ้บ้านนี้แข็งแกร่งจริง อ้าวตายไปก่อน <laughs> มาเอ้ยทีเล็กอะ ทีเล็กอะออกมาแล้วทีเล็กจูเนียร์ ทีเล็ก JR ทีนี้แหละเจอทีเล็กกูงาบแน่มึง <laughs> อ๋อไปงาบมันทีเล็ก งับเขาให้โห งับเขาให้เป็นไงโหทีเล็กโหดจัดจานนะ เอาแล้วครับเลเวล5แล้วครับผมซื้อทีเล็กเลยไหม โหลด 50% เลยนะ ซื้อทีเล็กไปใช้ดีฝ่ามั้ง ซื้อดีไหมวะ ซื้อเลยซื้อทีเล็กเลยโอเค เอาละครับผมก็ได้ทำการตัดสินใจซื้อทีเล็กจูเนียร์ไปแล้ว <laughs> ผมก็ได้ซื้อทีเล็กจูเนียร์ไปแล้วนะครับแล้วก็ทีเล็กตัวใหญ่อะดูทีเล็กตัวใหญ่ดิ อยู่ไหนวะโอ้ทีเล็กตัวใหญ่ยังติดล็อกอยู่นะครับยังปลดล็อกไม่ได้ ผมซื้อทีเล็กจูเนียร์ไปแล้ว อัปเกรดต้องใช้5เพชรนะโอ้โหเอ้ยอัปเกรดไม่ได้นะครับ60 damage เฮ้ย60ก็ยังแรงอยู่อะก็ไปด่าน18เลย <laughs> สอนอะไรอีกแล้วอะสอนตลอดเลยเนี่ย ไม่ต้องสอนก็ได้มั้ง เฮ้ยมีระเบิด2อัน อะไรอะ Shocking Time อ๋อ ไม่ต้องใช้ไดโนเสาร์นะ โอเค ไม่ต้องใช้ไดโนเสาร์ก็ได้ มา ไม่ต้องใช้ไดโนเสาร์ก็ได้นะครับ เนี่ยตาย <laughs> ตายยังเห็นผลได้ชัดนะครับ ตูมตาย <laughs> มาไม่ต้องใช้ไดโนเสาร์ก็ได้เถอะ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ <laughs> แช่แข็งไปก่อนนะครับ มันจะฮิวเพื่อนได้ไหมอ่ะฮิวไม่ได้หรอกกระโถเอ้ยตายหมดแหละเออว่ะ <laughs> มาไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ มาเอาหินไปกินก่อน อ่ะผัดกันเอาไปกินนะครับ แล้วก็ระเบิด ตูมเรียบร้อยมา จะฮิวจะฮิวจะฮิว จะฮิวอ้อฮิวเพื่อนโอ้ฮิวฮิวฮิว นี่อะฮิว <laughs> เรียบร้อยไปนะครับ นี่แล้วก็ระเบิดไปกินอีกลูกอยู่ไหม โอ้โหระเบิดจากข้างล่างอะโถเอ้ยเสียดายอ่ะหมดแล้ว อะโถเอ้ยไม่ได้ยากเลยครับ โอ้ได้เป็นพันแน่อ่ะผมก็ผ่านมาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรอ่ะ ดูวิดีโอแล้วก็จะได้วิสานะครับ นี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยว ผมใช้เพชรซื้อทั้งนั้นเลยชอบอ่ะ ไอ้นี่อะไรอ่ะ Water Storm อ๋อไอ้นี่อุกกาบาต <laughs> อุกกาบาตหล่นนะครับ เปิดหมดแล้วอ่ะพูดง่ายๆอ่ะของมันเปิดหมดแล้วนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าเรามีปัญญาใช้เพชรซื้อเปล่าเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าผมยังไม่มีปัญญาเพชรซื้อนะอ่ะผมขอดูโฆษณาฟรีหน่อยละกันเอาวิสานะครับเอาแล้วผมก็ได้วิสามาฟรีนะครับ1อันนะครับ <laughs> ไปด่านที่19กันเลยนะครับ เฮ้ยเข้าไปสิโหช้าจัง เอาจัดทีมเดี๋ยวขอผมจัดทีมก่อนนะครับโอเคเรียบร้อยครับบายลุยผมจะใช้ทีเล็กเป็นตัวแท้งนะครับ <laughs> มาใช้ทีเล็กเป็นตัวแท้งดูซิว่าจะเป็นยังไงมั่งนะครับ ทีเล็กจูเนียร์ของเรานะครับ ปึ๊บ มา เราต้องช่วยตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคระเบิดเข้าไป อีกทีหนึ่งน้ำแข็ง แล้วก็ตามด้วยนี่โอเค นี่พอไหวอยู่นะครับมันวิ่งมาแล้ววะ จะไหวไหมเนี่ยทีเล็ก ทีเล็กกูจะทันไหมเนี่ย แช่แข็งก่อน มา เฮ้ยทีเล็กได้แล้วออกมาทีเล็ก มากัดมันที เฮ้ยมันได้ตัวเดียวอะทีเล็กเพิ่งรู้เลยเนี่ย ว่ามันได้แค่ตัวเดียวนะครับ บาโทเอ้ยได้ทีละตัวเลยนี่ นึกว่าจะได้ทีละหลายๆตัว ไม่เก๋าเลยโถเอ้ยโอ้โหเต็มเลย ชิบหายแล้วทีเล็กกู จะไหวไหมเนี่ย ตายแงมแกม ดูท่าไม่น่ารอดนะครับ ทีเล็กเรา ตายแงมแกมตายแงมแกม ทีเล็ก ตาย <laughs> ทีเล็กก็หงายท้องไปแล้วนะครับ <laughs> ไอ้บ้านี่มัน อึดทนจริงๆตายโถสู้เทราท็อปไม่ได้เลยมาทีเล็กออกมาใหม่ มีแค่นี้ก็พอเลยครับ อ่ะหย่อนให้หมดหย่อนตรงเนี้ยเอาวิสาดเก็บไปก่อนได้ของฟรีอย่างงี้ เดี๋ยวแจม <laughs> มาออกมาเร็วเซท็อปเร็วไม่ใช่เซท็อปสิทีเล็กออกมาเร็วเอื้อตายเลยครับตายมันตัวกาลบาด <laughs> โอ้พอจะเดินมาถึงเดินช้าจริงๆเลย อ่ะทิ้งระเบิดไว้นี่ทีนี้สู้ได้แน่พวกมึงตาย <laughs> กัดเลยเอาให้เดี้ยงงับเข้าไปโอ้โหมันงับช้ามากเลยเนี่ยผมเห็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเพื่อนช่วยอยู่ นี่ระเบิดเข้าไปงับมันเข้าไปเอามันอย่าให้มันรอด เรียบร้อยหมดไหม งับเข้าไป อุ้ยเลือดมันก็ลดเยอะนะลดฮวบเลยเลือดเราก็ลดฮวบเหมือนกันนะครับ นี่เรียบร้อยหมด เรียบร้อยครับ <laughs> เอาแล้วได้อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ก็โอเคอ่ะ <laughs> อ๋อนี่ไงหินที่มันเฟี้ยงได้หลายๆหลายๆลูกไงอันนี้มัน rock shot ไง อันนี้มันอะไรอะอะไรอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ช่างมันอัปเกรดไปก่อนนะครับ อัปเกรดชึบ โอ้อีกที 2,900 เลยว่ะ ตังค์ไม่มีเนี่ย <laughs> มันจะต้องติดตั้งด้วยเปล่าไม่รู้นะครับอ่ะเข้าไปด่าน20ทีเล็กมันก็ดีนะแต่เซราท็อปมันก็ดีนะผมก็จะเอาเป็น เอานี้เอาชุดนี้นะครับ โอเค ลุยได้ โอ้ยถ้าบวกเพิ่มมัน29เลยนะครับ ไม่เอาดีกว่าเอาแค่นี้ เดี๋ยวหินตกหมู่ให้แรงกว่านี้ก่อนนะครับ ต้องเรียกไงหินตกไหลก้อนโอเค เฮ้ยมีพุ่มไม้ด้วยอ่ะตายแล้ววะ โอ้ยมีอย่างงี้ด้วย มีการแอบด้วยนะครับโอ้โหแอบในพุ่มไม้โอ้โห มาแนวใหม่นะครับ <laughs> มันมาแนวใหม่นะครับศัตรูนี่ไม่ธรรมดาแล้วมันเริ่มฉลาดขึ้นนะครับ เร็ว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 จะบอมมันตรงนี้เลยดีป่ะไหมไม่เอาครับไม่บอม ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้นี่ออกมาจัดการนะครับทีเล็ก ทีเล็กจัดการมันนี่ตาย เฮ้ยตัวนี้มีโล่มีอะไรด้วยชึบ ระเบิดบอมมัน ออกมาโอ้โหพื้นสะเทือนไปหมดเลย <laughs> ทีเล็กมันออกมาทีเอ้ยเอาอีกแล้ว มีพุ่มไม้มาอีกแล้วครับนี่อะพุ่มไม้ทีเดียวตาย ให้ <laughs> มันรู้ซะมั่งใครเป็นใครนะครับทีเล็กกัดมัน อย่าไปยอมแพ้ นี่นี่กัดมันดวลมันดวลมัน เอามันตายให้หมดอย่าไปยอมแพ้มัน บึ้มไปเลยแจ๋ว อ่ะคนพิษช่วยหน่อย แรปเตอร์ช่วยหน่อย เฮ้ยตายแน่เลยทีเล็กผมเอื้อ โอ้ไม่โดน ตายแล้ววะ <laughs> ตายแล้ววะตายแล้ววะมันเอาจริงแล้วพวกมนุษย์อะดูเด้มันมากันเป็นพวน เร็วเข้า ทีเล็กออกมาจัดการมันซะ เอือเร็วไดโนเสาร์ผมก็ ตายตามระเบียบไปนะครับ <laughs> กัดมันโอ้โหยังไม่ทันได้กัดเลยโดนจิ้มทีเดียวกระเด็นไปเลยนะครับ มาเห็นไหมมึงได้ยินพื้นสะเทือนไหมมันมาแล้ว ฮะ มึงรู้ไหมว่ามันมาแล้ว ในที่สุดทีเล็กก็ออกมาแล้วนะครับ กัดมันอย่ามันไว้ นี่โหไฟมึงไม่มีแล้วสิมีแค่กิ่งไม้เฮ้ยมีใครยิงพิษด้วยอ่ะ มีอย่างนั้นด้วยวะ เอาไอ้ตัว damage เยอะก่อนครับ นี่ตัว damage เยอะไปก่อน เรียบร้อย <laughs> เอาละครับผมก็ถึงด่านที่21แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปอัปเกรดก่อน <laughs> อัปเกรด special ดิ special อยากเอ้ยไม่ใช่ special shot นะครับ อยากให้อันนี้มันแรงนะครับผมจะเปลี่ยนไปใช้อันนี้นะครับ อัปเกรด แรงยังอ่ะ54 54แต่ว่าเฟี้ยงเป็นหมู่คณะเดี๋ยวเอา54ดีกว่าครับเฟี้ยงเป็นหมู่คณะ โอเค แล้วก็ เปลี่ยนอันนี้ออกครับเอานี้เข้าโอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะไป ฮู มาฮูเนี่ยมาลองก่อนเลยครับอยากรู้นะครับ นี่ไงโหเฟี้ยงเป็นหน้ากระดานไปเลยอะแจ๋วจริงๆ <laughs> ชอบเลยชอบเลยนะครับอย่างงี้เฟี้ยงหน้ากระดานไปเลยแจ๋ว ตูมก็ให้เรียบร้อยมาทีเล็กกูออกมาแล้ว ทีเล็กมันออกมาเองนะครับผมจะบอกให้ <laughs> เป็นด่านที่ทีเล็กมันออกมาเองนะโอเคเฟี้ยงหน้ากระดาน รับไปให้หมดแจ๋ว <laughs> ชอบเลยอ่ะโอ้โหรักเลยอย่างงี้เฟี้ยงหน้ากระดานนี่ สุดยอด มาออกมาออกมาตีกันหน่อยครับ แหมไอ้พวกนี้มัน ให้อภัยไม่ได้โอ้ทีเล็กกูตายไปแล้ว อะไรวะเนี่ย แข็งแกร่งกันแล้วนี่หน้ากระดาน <laughs> เฟี้ยงหน้ากระดานอย่างงี้สนุกเลยครับเอ้าหมดหมด อะไรมีแค่นี้เอง <laughs> เอาแล้วได้เมกะบอลนะครับอ๋อไม่ใช่มันขายผมนะครับ3ลูก3ลูก10 <laughs> อ่ะผมก็ถึงด่านที่21แล้วนะครับก็เข้าไปเลยแล้วกันเอาเซตเดิมนะครับผม เฮ้ยผมติดใจไอ้หินที่เฟี้ยงรัวๆเนี่ยจังเลยนะครับ อ่ะผมก็ยังอยู่พื้นที่รกร้างเหมือนเดิมอะเมื่อไหร่ผมจะข้ามด่านก็ไม่รู้นะครับ อ่ะมา ออกมาแล้ว เดี๋ยวอัพก่อนนะครับโอ้โหมาเพียบเลยอะ ทำไมเล่นกันอย่างนี้นี่แน่เอาหินไป <laughs> เอาหินไปครับเอาหินไปรัวๆนี่ระเบิดอีก อะไรจะแจ๋วขนาดนี้ไม่มีอะ นี่เป็นคอมโบที่สุดยอดมากเลยครับผมชอบอย่างงี้ มาเร็วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะได้บิ๊กบึ้มแล้ว <laughs> อ่ะออกไปทีเล็กไปจัดการมันนี่บึ้มหน้ากระดานไปเลยนะครับ แล้วก็เอานี่ พ่นพิษออกไปนะครับ แล้วก็เอาแรปเตอร์ มาได้ยินเสียงพื้นสะเทือนไหมมันมาแล้วครับ มันมาแล้วทีเล็กมันมาแล้วให้มันรู้ซะมั่ง โอเค อุ้ย อ้าวไม่โดนเลยทีนี้ <laughs> กูเฟี้ยงไปไหนวะเนี่ยไม่โดนเลยนะครับทีนี้โอ้ยโหดูมันตีดิ damage มันแรงอะ <laughs> อ้าวตายไปโอเค พอไหวอยู่อะ มันน่าเสียดายตรงที่ว่ามันเอาทีเล็กออกมาได้แค่ทีเดียวนะครับ มันน่าเสียดายตรงนี้แหละโอ้โห น่าจะออกมาได้หลายๆตัวนะ จะได้เป็นฝูงทีเล็กนะครับ มันน่าเสียดายตรงนี้แหละเอาระเบิดไปกินโธ่เอ้ยให้มันรู้ซะมั่งกันเป็นใคร ไม่ตายง่ายๆหรอกเอานี่ไปแดกอีกที แช่แข็งซะ อ่ะตายหมดเลยโถ่เอ้ยไม่มีใครออกมาโดนแช่แข็งเลย หมดหรือยังยังครับ เราก็ทำการซื้ออย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ นี่พ่นพิษแบบรัวๆใครจะมาสู้ไม่มีอ่ะ มา อ่ะเอาน้ำแข็งไปก่อนเอาระเบิดไปด้วยเอาไปให้หมดเลยครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเรียบร้อยแล้วเอ้ยเก็บก่อนโอเค ได้7 อันยังไม่หมดเหรอนึกว่าหมดแล้วนะครับ อ่ะกัดเข้าไป กัดเข้าไป ให้มันรู้อ้อตายโหทีเล็กตายพอดี ไปที่ shop ดิไข่มีหนาม special อีกแล้วนะครับก็ไหนอะไข่มีหนามมันขายเป็นเงินแล้วนะครับ 4,000 แต่ตังค์ผมก็ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีตังค์นะครับ4,000 บาทนะครับไข่มีหนาม เดี๋ยวต้องซื้อซะละไข่มีหนามนะครับแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อดีฟ่า อัปเกรดไดโนเสาร์หน่อยดีฟ่ามั้งอ่ะอัปเกรดพ่นพิษก่อนดีฟ่าเพราะว่า damage มันเยอะดี อัพไม่ได้อีกมีตังค์ 2,200 โถ่เอ้ยไม่พอนะครับ ไปเราเข้าไปด้านงงๆเลยแล้วกันไหนๆตังค์ก็ไม่พอแล้วนะครับ ไปเข้าไปสิโห อ่ะ shooting shot อีกแล้ว <laughs> มาช็อตกันหน่อยก็ได้นะครับมาเอาหินก้อนใหญ่ไปก่อน shooting shot แล้วมา นี่โอ้ฮิวมีฮิวมีฮิวมีฮิวโอ้โห นี่ไงฮิวตายไปซะก่อน <laughs> แม่จะมาฮิวกับข้า ให้มันรู้ซะมั่งใครเป็นใครเอาน้ำแข็งไปก่อน เฮ้ยมันอึดกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะเนี่ยทำไมมันอึดอย่างนี้เนี่ยโอ้โหดูมันไม่เป็นอะไรเลยอะ จิบหายแล้วจิบหายแล้ว ผมกะว่าจะปราบตัวนี้ซะก่อนครับอ่ะหน้ากระดานไปเลย รัวรัวตายแล้วมึงทีนี้ ตายเรียบร้อยหน้ากระดานอีกที รัวไป โอ้โหโอ้โหมันทำอะไรมันไม่ได้เลยว่ะ จิบหายแล้วไกลแล้วครับไกลบ้านแล้ว ทำไงดีวะ อ้าวโดนเถาวัลย์ไปละ <laughs> รัวอีกที โอเคเฮ้ยมึงยังไม่ตายเหรอมึงอึดอะไรขนาดนี้ ทำไมพวกมึงถึงได้อึดอะไรขนาดนี้ แช่แข็งไปก่อน ไอ้ตัวนี้มันอึดกว่าเพื่อนเลยอ่ะ โอ้ยอ๋อไม่โดนมันอีกจิบหายแล้ว มันไปแล้ว ตายแน่พังแน่ พังแน่วิสาไปก่อน ชึบแล้วก็ทีเดียว หน้ากระดาน เรียบร้อย หมดแล้ว <laughs> โอ้โหเกือบโดนตีไข่แตก <laughs> เอาละครับผมก็เล่นถึงด่านที่ 24 นะครับ แล้วก็มีไดโนเสาร์โผล่ออกมา ผมคิดว่าถ้าผมชนะ ผมก็จะได้ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าคือตัวอะไรนะครับ แล้วว่าผมก็คิดว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะครับ ถ้าใครมีอะไรยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยครับ แล้วอย่าลืมเลยนะ อย่าพลาดเลยนะ กดกระดิ่งด้วยนะครับ กด sub แล้วกดกระดิ่งด้วย <laughs> ส่วนตอนนี้วิดีโอของผมก็ได้ทำเป็น playlist ไว้แล้วนะครับ เวลาใครเข้าไปดูมันก็จะได้ดูง่ายหน่อยนะ เป็นหมวดเป็นหมู่นะครับ ส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ bye bye see you again ทุกคนนะครับ แฟนด่ายังเล่นอยู่นะ <laughs>